เส้นแรกนะคะก็ต้องเป็นน้องชาแนลอยู่ตรงกลางแบบนี้ตามภาพเลยนะจ๊ะมาที่เส้นที่2ก็จะเป็นลายเดิมนะคะเป็นลายสีตองแต่ว่ามีความเรียบมากกว่าแต่ถ้าสำหรับใครนะคะต้องการแบบงานที่มันแบบแข็งแรงทนทานแต่ว่าเรียบๆนะก็เส้นนี้เลยค่ะอันนี้จะเป็น ส่วนที่เรียกว่าผ่าหวายตัดเงาดังนั้นมีความวิบวับวิบวับแน่นอนตามคลิปเลยนะคะ แต่ถ้าใครชอบงานหัวใจอันนี้มา2ดวงเลยแล้วก็ตัวเส้นนะจะเป็นแบบโซ่แบบนี้เลย จากถ้าใครบอกว่าชอบงานเลสก็ต้องเส้นนี้ค่ะอันนี้เป็นเลสนะคะตรงกลางเป็นมังกรนะดังนั้นผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ก็ได้นะคะ มาที่เส้นหลักท้ายๆกันแล้วนะเส้นนี้สำหรับคนที่ชอบแบบอะไรที่มันแบบยิ่งใหญ่ไก่ย่างนิดนึง2สลึงเหมือน1บาทต้องเส้นนี้อันนี้จะเป็น2หัวคู่แต่ว่าเป็นโป่งนะคะลองสุดท้ายนะคะอย่างประคำน่าจะเคยเห็นกันนะอันนี้จะเป็นประคำเงานะคะแล้วก็เส้นสุดท้ายนำเสนอนิดนึงในความยาวสูงสุดของร้านเลย19เซนนะคะเป็นผ่าหวายตุ้งติ้งหัวใจดาวใคร